สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมที่ดินนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่สามงาน สี่สิบสี่ ตารางวานะครับ เป็นพื้นที่นานะครับ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ด้านหลังติดลำเหมืองนะครับ ด้านหน้าก็จะหัน หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ก็จะมีภูเขาล้อมรอบนะครับ นี่ครับสวยงามครับผม พิกัดอยู่ที่ตำบลสบเตี๊ยะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นะครับ หน้าแปลงก็จะกว้างประมาณ สามสิบห้า เมตรนะครับ นี่ครับ จากตรงนี้ หลักตรงนี้นะครับ ก็ไปถึงตรงโรงเก็บของตรงนั้นนะครับ กว้างมากครับผม นี่ครับ ตรงนู้นก็จะเป็นดอยมะขลานนะครับ ก็จะเห็นพระนอนชัดเจนครับผม นี่ครับ วิวเขาล้อมรอบเลยครับ ตรงนั้นก็จะเป็นดอยหัวเสือนะครับ สัญลักษณ์ประจำอำเภอจอมทองเลยนะครับ นี่ครับ ครับ ที่นาพื้นนี้นะครับ เอ่อ เจ้าของทรัพย์เนี่ย ต้องการขายงานละสี่แสนนะครับ ผมลองคำนวณดูแล้วก็จะตกอยู่ที่สองล้านแปดนะครับ พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งไร่สามงาน สี่สิบสี่ ตารางวานะครับ เดี๋ยวผม ผมพาชมรอบๆแปลงนะครับ ท้ายแปลงก็จะยาว ตรงนู้นจะเป็นท้ายแปลงนะครับ จะติดลำเหมือง น้ำลำเหมืองกว้างพอสมควรนะครับ นะครับ ด้านหน้าก็จะติดถนนคอนกรีตนะครับ กว้างประมาณ ห้า เมตรนะครับ คอนกรีตกว้างประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูท้ายแปลงนะครับ ที่มีลำเหมืองอยู่นะครับ เอ่อ อนาคตนะครับ ก็จะมีโครงการนะครับ เอ่อ ถนนเลี่ยงเมืองจอมทองก็จะผ่าน เอ่อ ด้านหลังแปลงตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นถนนสี่เลนนะครับ มีโครงการมาแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมลำเหมืองท้ายแปลงนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วครับ ลำเหมืองจะอยู่ท้ายแปลงนะครับด้านหน้า จะติดถนนคอนกรีตนะครับจะเห็นวิวภูเขาล้อมรอบเลยนะครับดูสิ โหสวยมากครับ ลมจะเย็นมากครับตรงนี้ นี่ครับด้านหลังก็จะติดลำเหมืองแบบนี้เลยกว้างๆเลย นี่ครับ เอ่อเขตพื้นที่นะครับก็จะ ตรงคันนาตรงนี้ที่ผมเดินมานะครับก็จะยาวไปจน ไปจนถึงข้างหลัง เอ่อโรง โรงเก็บของตรงนั้นเลยนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะมีโรง จอดรถโรงเก็บของอยู่นะครับของ อยู่ในพื้นที่นะครับ สวยงามครับ ท่านไหนสนใจ พื้นที่ ธรรมชาตินะครับอากาศดีๆวิวเขาล้อมรอบ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตด้านหลังติด ลำเหมืองติดแม่น้ำติดลำน้ำนะครับ ก็ สามารถติดต่อมาได้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ สี่แสนบาทต่องานนะครับลองคำนวณดูแล้วก็ประมาณ สองล้านแปดนะครับผม ราคานี้เป็นราคา ที่เจ้าของทรัพย์ตั้งไว้นะครับถ้าสนใจก็ลองมาคุยมาต่อรองกันได้นะครับที่หน้าแปลงนะครับ เอ่อ ราคาเนี่ยผมผมจะไม่ไม่ ไม่บวกเพิ่มไม่ชาร์จเพิ่มนะครับจะเป็นราคาของเจ้าของเลยนะครับผมก็จะรับเปอร์เซ็นต์จากเจ้าของ โดยตรงนะครับ ให้สบายใจได้นะครับผม ครับท่านไหนสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับขอบคุณครับ